สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเคนะ มา เรามาดูค่ะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Ace of Cups ค่ะหนึ่งถ้วย The Emperor Page of Cups ค่ะ เด็กถือถ้วย Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีถือเหรียญ Three of Cups ค่ะ สามถ้วย สำหรับชาวราศีพิจิกนะ คือ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณไอสาวจุกว่าตัวคุณน่ะ อืม มันเป็นฟีลของคนที่อ๊ะ กรี๊ดแรงขอโทษค่ะ คือ อารมณ์เหมือนอยาก อยากเริ่มต้นใหม่ๆกับชีวิตอะ อยากเริ่มต้นใหม่ๆกับความรัก คือแบบ อยากมีความรักที่ดีสักที อยากมีความรักที่โอเคสักที คือรอถ้วยใหญ่ๆเนี้ยจากคนคนนึง ซึ่งแบบตัวคุณเองก็มีความแบบแน่วแน่และมั่นคงกับเขาอยู่มาโดยตลอด คือยังคงคิดถึงเขา ยังคงรอคอยเขา ยังคงมีความมั่นคงกับคนคนนี้อยู่นะ หวังว่าคนคนนี้จะเข้ามา มาหาคุณ เข้ามาพูดคุยกับคุณ ที่ผ่านมาก็รอให้เขาเข้ามาเนี่ย ให้เขามายื่นความรู้สึกให้กับคุณ กลับมาพูดคุยกัน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคนที่คุณรอคอยที่อยากจะคุยเนี่ย แล้วกลับมา กลับมาอีอาร์ กลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาแบบเริ่มต้นกันใหม่อ่ะ ที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย เขาก็ไม่ใช่ใครอะค่ะ เขาก็คือ Emperor ไง จะใครล่ะ นี่ไง เขาคือ Emperor เขาคือ The Emperor ค่ะ คือ นะ ความอีโก้ล้นๆเนี่ย มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งคนคนนี้ก็มีอิทธิพลต่อคุณ เพราะคุณก็ยังคงมีความหนักแน่น แล้วก็ยังคงรู้สึกดีกับเขา ยังคงรักเขา ยังคงหวังว่าคนคนนี้จะเข้ามาพูดคุยและมา มาขอโทษ มาขอโอกาสจากคุณ มาขอความรักจากคุณสักทีอะไรเงี้ย ซึ่งก็พร้อมมาก เพราะคุณก็มั่นคงกับเขา The Emperor นะคะ ก็ มีเกณฑ์เป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ นำเก่งนะ แต่ไอความ ไอความนุ่มนิ่มหรือไอความอ่อนโยน ความโรแมนติกเนี่ยไม่ค่อยมีหรอก เขาจะมีแต่ความแบบ ขี้เก๊กอะความฟอร์ม ความที่แบบเสียตัวไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ยังคงอยู่นะคะที่ตัวเขา อืม มีเกณฑ์ที่เป็นชาวต่างชาติหรือราศีเมษด้วยก็ได้เช่นกันนะ คนคนนี้ก็มีอิทธิพลกับคุณ หรือเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้ คุณรอคอยให้เขามาเนี่ย คุณรอให้เขารอคอยให้เขามาขอโอกาสจากคุณมาง้อคุณหรือว่าแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากได้ถ้วยใหญ่จากเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอโทษค่ะ อืมยังไงต่อ <laughs> ขอดูหน่อยนะคะ ว่า อ่า คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อ่า King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ขอโทษค่ะ อืม Two of Cups ค่ะ สองถ้วย กล้อง เฮ้ย ยัง The Moon จะเฟี้ยงแล้วนะ The Justice อืม Ace of Cups เช่นกันค่ะ หนึ่งถ้วย น่ารักน่ารัก คือสำหรับ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงนะ คนคนนี้นะคะ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเขาเขาอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่า เหมือน เหมือนพยายามที่จะหา หาความยุติธรรมหรือหาความเท่าเทียมกับความสัมพันธ์อยู่นะ เขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำคือ สิ่งที่เขาต้องทำคือการที่ เฮ้ย เขาต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดี เขาต้องมีความรักที่ดี เขาต้อง ทำอะไรสักทีกับความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้ ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ถามว่ามีความรู้สึกกับอีกฝั่งหนึ่งไหม คนคนนี้มีอยู่นะคะ แต่สิ่งที่เขา สิ่งที่เขาไม่มีคืออะไร มันคือความ ความกล้าที่จะทำอะ ความ ความกล้าที่จะปฏิบัตินะ ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขายังคงมีความ ขุ่นข้อง หมองใจในอารมณ์ มันมีความแบบ คลุมคลุม มันมีความเจือๆ มันมีความแบบ เหมือนอยากจะทำอะ แต่แบบไม่กล้าทำ แต่ก็กลัวเขาด่า กลัวอีกฝั่งนึงไม่โอเค กลัวคนคนนั้นเขาจะคิดอีกอย่างนึง หรือแบบว่ากลัวคนคนนั้นไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว มันมีความแบบ ด้วยความที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่ถูกต้องมาแต่ไหนแต่ไรอะค่ะ แต่แบบ มันมีความกังวลน่ะ มันก็เลยว่าพอพอจะทำ พอคิดที่อยากจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องขึ้นมา มันกลับเป็นอะไรที่แบบไม่กล้า มันกลับเป็นอะไรที่แบบว่าไม่มั่นใจใน ในความคิดของตัวเอง ในความรู้สึกของตัวเอง มีความกังวลว่าแบบ เออ แล้วเขาจะรับถ้วยจากเราไหมอะ ถ้าเราจะเริ่มต้นจริงๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่เราไม่ลืม คนคนนี้ก็เป็นคนที่เราก็ยังรู้สึกอยู่อะ มันก็เป็นเหมือนสองถ้วยที่แบบมันมีความสัมพันธ์หรือมันมีความเชื่อมโยงกันในความรู้สึกกันอะ ถึงแม้ว่าจะห่างกันแค่ไหน แต่มันก็มีความที่ก็ยังคงรู้สึก รักอย่างนั้นอยู่อะ อืม แต่เหมือนกลัวบางอย่าง เหมือนไม่กล้าที่จะทำอะค่ะ <coughs> ไม่แน่ใจ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงของเดือนมกราคม หกสี่ สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน อ่า โอ้ยรำคาญกล้องอ่ะ นี่จะซูมมาขนาดนี้นะ อ๋อ <coughs> Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้า Ten of Pentacles ค่ะ สิบเหรียญ The World Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย อืม The Fool สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย สถานการณ์ความรักของคุณ อืม มันจะแบบ มันจะเป็นอารมณ์ของคนที่ บางทีมันมีเรื่องบางอย่างที่มัน <coughs> อาจจะติดใจคุณอยู่อะ หรือมันมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มัน มันไม่ได้มีการเคลียร์กัน แต่ในช่วงของเดือนมกราคมอะค่ะ ไอ้ปัญหาต่างๆ หรือไอ้ข้อขัดแย้ง ไอ้ความไม่เข้าใจกันของคุณและเขาอะ ในอดีตอะ มันจะได้มีการแก้ไขนะ เพราะคนคนนี้อะ คนคนนั้นเขาก็จะกลับมา คนที่คุณมีปัญหาอยู่ด้วย หรือมีประเด็นอยู่ด้วย เขาก็จะกลับมาหาคุณ ความเป็น Nine of Cups อะค่ะ กลับมาด้วยความรู้สึกที่แบบอยากจะคุย อยากจะสานความสัมพันธ์นะ ความเป็น The World ความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วอะ ไอ้ที่มัน มันหมดไปแล้วอะ แต่คนคนนี้มีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ วนกลับมาในรูป ในรูปแบบใหม่ เริ่มต้นกันในแบบใหม่ๆ เริ่มต้นกันจากศูนย์ เริ่มต้นแบบเฮ้ยเราคุยกันใหม่ได้ไหมอะ เรามาคบกันใหม่ได้ไหม เรามาสานความสัมพันธ์กันใหม่ได้ไหม เนี่ย อะไรที่มันไม่เข้าใจกันเนี่ย เรามาเคลียร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะคนคนนี้ เขาก็มีความต้องการที่อยากจะ โอเค การเข้ามาของเขา เขาก็คาดหวังในเรื่องของความที่ ก็มองในเรื่องของความชัดเจน มองในเรื่องของอนาคตหรือการมีคอมมิชเมนต์ ที่มันมากกว่าคำว่าแฟนอะที่มันมากกว่าว่าคุยเพราะรู้สึกดีอะค่ะ อืม หรือถ้าคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่ว่ามีเหตุที่ทะเลาะกัน การกลับมาครั้งนี้เขาก็อยากทำให้ครอบครัว มันกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ อืม น่ารักอะแล้วไงต่อ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึง ในช่วงเดือนมกราคมหกสี่สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะ มา Ten of Cups ค่ะสิบถ้วย อ่า Seven of Swords ค่ะเจ็ดดาบ The Hangman Two of Swords ค่ะสองดาบ Two of Wands สองไม้เท้า สำหรับคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงนะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่า ในช่วงเดือนมกราคมหกสี่อ่ะเขาจะอยู่ในช่วงของความ ความคิด ความที่แบบต้องตัดสินใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันมีบางสิ่ง สิ่งสองสิ่งหรือคนสองคนที่เขาจะต้องต้องเลือก หรือต้องกระทำหรือต้อง take action นะ แล้วคนที่เขารู้สึกอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะตอนเนี้ย เหมือนเขาก็มองไปอีกฝั่งหนึ่งมองไปอีกคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะ อยากจะสื่อสารอะซึ่งคนคนนี้ที่เขานึกถึงอยู่ก็เป็นคนที่อยู่ไกลจากเขา เหมือนพยายามที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างมีสิ่งที่มีบางสิ่งที่เขาจะต้องเลือกแล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำคือระหว่างอะสร้างความสัมพันธ์กับคนไกลไหมหรือไม่ทำหรือตอนนี้มีความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่แต่ว่าจะเลือกคนที่อยู่ด้วยกันหรือคนอีกคนนึงที่อยู่ห่างจากเขาหรืออะไรแบบเนี้ย นะ มันจะอยู่ในช่วงของการที่เขากำลังจะตัดสินใจแล้วเพราะเขา ผลลัพธ์หรือสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือการที่เขาจะต้องมีความสัมพันธ์หรือมีความสุขกับใครสักคนนึงที่เขา รู้สึกว่าใช่จริงๆแล้วคนคนนั้นจะเป็นคนที่สามารถพัฒนาเป็นครอบครัวหรือเป็นครอบครัวที่แฮปปี้กับเขาได้ เป็นคนรักที่ดีกับเขาได้นะคะ อืมแต่คนคนนี้จะใช้เวลาในการคิดค่อนข้างนานนะเขาจะคิดแล้วคิดอีกแหละเขาจะย้ำคิดย้ำทำนะความคิดของเขา มันจะ มีบททดสอบหรือ มันเป็นสิ่งที่เหมือนพอเขาคิดแล้วอ่ะ เขาก็จะถามอีกว่าทำไมคิดแบบเนี้ย แล้วก็มาหาคำตอบกับสิ่งที่เขาคิดอะคือบอกแล้วว่ามันหลาย step นะคนคนนี้จะคิดเยอะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างตัดสินใจยากหรือการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ ที่มันยิ่งใหญ่อะค่ะที่มันแบบเฮ้ยมันต้องจริงแล้วนะคือมันจริงแล้ว เลือกแล้วก็ มันปฏิเสธไม่ได้แล้วนะหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะอืม แต่แอบคิดแอบรู้สึกอยู่แหละ อืมทำอะไรแบบไม่บอกหรอก ทำอะไรแบบ ไม่ได้บอกกับคุณหรอกว่าเขาเจออะไรมาหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่เขาเป็นยังไง แต่คนคนนี้กำลังแอบคิดแอบทำอะไรบางอย่างอยู่นั่นเอง เพราะเขากำลังจะตัดสินใจเรื่องของการมีครอบครัวหรือการที่จะมี commitment กับคนคนหนึ่งอยู่ อืม โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกโอเคนะจ๊ะ มา ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีพิจิก มา King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Past life relationship Deception อ่า misunderstanding นะคะ No need to worry Opportunity No โอเคนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วแนะนำกับชาวราศีพิจิกนะไพ่อยากจะบอกนะคะว่า ไม่นะ ไม่อะไร คือเรื่องเนี้ย คือมันเป็นความเข้าใจผิดนะ คือสิ่งที่เธอคิด จะเน้นสิ่งนั้นสิ่งที่คุณคิดอะสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ หรือสิ่งที่เขาทำให้ให้ให้คุณเห็นน่ะ ว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้แบบ มีการทักทายคุณกลับมาหรือคุณรู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้มีความที่อยากจะกลับมา คุณไม่รักคุณแล้วอะไรเงี้ยไพ่อยากจะบอกไม่นะ มันไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจผิดนะคะ คุณเข้าใจผิด คนคนนี้ยังคงรู้สึกกับคุณอยู่ค่ะ คนคนนี้ยังคงรักคุณยังคงมีความหนักแน่นทางความรู้สึก ยังยังคงคิดถึงคุณอยู่ เหรียญที่ถือไว้อยู่เนี้ยยังไม่ได้ปล่อยไปไหนเลยแล้วตัวคุณที่เขาอุ้มมันอยู่เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ปล่อยไปไหนอะค่ะ คนนี้ยังคงรู้สึกอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีการ take action ออกมานะ ที่ผ่านมานะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะมีอุปสรรค มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา หรือมันมีการบล็อกความสัมพันธ์กันไป บล็อกการสื่อสารกันไปก่อนหน้านี้นะ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ จะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือคนคนนั้นเลือกที่จะเดินออกไปเอง แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงแล้วในใจเขาอยากให้มันเป็นหรอกค่ะ คือคนคนนี้กำลังใส่หน้ากากอยู่ เขากำลังใส่หน้ากากอยู่ว่าเขาเขาจะไม่เอา เขาใส่หน้ากากอยู่ว่าเขาไม่สนใจ เขาใส่หน้ากากอยู่ว่าเขาบล็อกคุณอะไรเงี้ย เขาปิดกั้นคุณ แต่ที่จริงแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดอะมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นอย่างที่ใจเขาคิดหรอก เขาทำไปแบบนั้น เพราะว่าสถานการณ์มัน มันทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้น แต่แท้จริงแล้วคนคนนี้ยังคงรู้สึกกับคุณอยู่ ยังคงเป็นควีนถือเหรียญให้กับคุณอยู่นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำคุณอีกนั่นก็คือ มันแน่นอนจริงว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ได้มีโอกาสที่จะคุณจะได้รับความรักจากคนคนนี้ หรือคนคนนี้จะได้แสดงความรักกับคุณ มีโอกาสจะได้คุยกัน ได้มาพบกันด้วยความรู้สึกที่ยังคงมีต่อกันอยู่ คนคนนี้ถึงแม้เขาอาจจะดู เป็นไปได้ยากหรือว่า อาจจะดูไหลๆไปเรื่อย หรือว่าดูดูมีความกรุ้มกริ่ม หรือคนคนนี้ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้แสดงอะไรออกมา แต่มันจะมีโอกาสที่คนคนนี้จะได้แสดงออกมาแล้วนะคะ จากที่เป็นดินอยู่อะ เขาจะแปลงร่างเป็นไฟแล้วนะคะเขาจะเป็นไฟที่ ลามบ้านลามช่องคุณหมดเลยอะคือ ไอ้ไอ้ความพลุ่งพล่านทางอารมณ์หรือความรู้สึกที่เขาต้องการที่จะคุยกับคุณอะมันมีแน่นอนนะคะ แล้วมันจะมีโอกาสที่เขาได้แสดงออกแบบนั้นนะไพ่อยากจะบอกว่าคุณ ยังไง no need to worry ไง คือ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าคนคนนี้จะไม่รู้สึกอะไรกับคุณ จะไม่ชอบคุณ หรือจะไม่คิดถึงคุณ จะไม่มีทางกลับมาหาคุณ เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า past life relationship คนคนนี้ ไม่สามารถลืมคุณได้หรอก แล้วคุณก็ลืมมันไม่ได้ เพราะอะไร มันเป็น ความเป็น ความเป็นคู่ ความเป็นคนในอดีตชาติ มันมีความผูกพันกันค่ะ ในอดีต ไม่ว่ายังไงคุณและเขาจะต้องได้เจอกันอยู่ดี นะ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะ คุณและเขาเคยมีอดีตต่อกัน แล้วมันก็เป็นอดีตที่ มันอดีตอดีตอะค่ะ ซึ่ง ยังไงคุณและเขาก็จะมีความผูกพัน แล้วก็จะได้กลับมา เพราะความรู้สึกที่ มันผูกพันกันนะคะอืม โอเคนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมหกสี่มา วีนัสราศีตุล พิจิกราศีมีน มังกร อุ้ยขอโทษค่ะ Saturn ราศีมังกร โอเค ราศีตุล ราศีมีน แล้วก็ราศีมังกร โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย